สวัสดีครับ ผม แอ๊นท์ Emotion Town นะครับ อยู่ที่ CinGuitars ครับผม วันนี้อยู่กับ Cordoba นี่เลยครับ ต้องอ่านให้ฟังเลยเพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษจริงครับ Cordoba Mini II Santa Fe ครับ ดูหน้าตาแล้วแบบ โอ้โห เหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เพราะว่ามีการเข้า binding และก็ rosette ตรงนี้ครับ เป็น turquoise โห turquoise นี่ไม่ค่อยเห็นนะ นานแล้วนะ มันจะเคยได้รับความนิยมบนกีตาร์ประมาณยุคปี 8 กว่าๆถึง 9 กว่าตอนนั้นนะแล้วก็เห็นแล้วนะ ผมอยากจะถอดออกมาทำข้อมือทำแหวนเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น turquoise ที่สวยมากครับ เป็นอัญมณีธรรมชาติ แล้วก็ inlay ก็เป็นจุดๆเป็น turquoise ด้วยครับ ตัวนี้นะฮะ มีความพิเศษก็คือเป็น solid top ครับ เป็นมะฮอกกานี เป็น solid นะไปกันไซส์ก็เป็นมะฮอกกานีละครับ เป็นไซส์1/2นะพกพาสะดวกสบายๆครับ อย่างที่บอกนะครับกีตาร์ตัวเล็กของ Cordoba เนี่ย body อาจจะเล็ก แต่ว่าคอไม่เล็กนะ คอนี่คือปกติจับง่ายสบายเลยนะฮะCordoba เขาขึ้นชื่อในเรื่องของสายไนล่อนอยู่แล้วครับ เพราะนั้นเวลาจะทำให้เป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเนี่ย เอกลักษณ์ของเขามันชัดเจนมาก ตัวเนี้ย ตัวเล็กจริงนะ แต่เสียงเนี่ยมันแบบว่า มันมีความสั่นสะเทือนแล้วก็พุ่งออกไป ผมคนฟังเองอาจจะไม่ได้ยินเท่าไหร่แต่คนเล่นผมว่าได้ยินชัดเจนนะฮะเหมาะกับใครครับ เหมาะกับคนที่เริ่มต้นแต่ว่าเริ่มต้นแบบว่ามีพื้นฐานแล้วมีเขาเรียกว่ามี passion อยากไปต่อเข้าใจป่ะคือเอาจริงอะแบบเอาจริงอะเพราะว่ามันเป็น solid top แล้วมันสามารถที่จะทำคลิปลง YouTube ลง TikTok อะไรเงี้ยมันจะได้โทนเสียงที่ดีกับระบบอัดนะเพื่อนๆก็ไปหาดูแล้วกัน แต่ว่าตัวเนี้ยเหมาะกับการที่จะเล่น ริมทะเลก็ได้ ตรงเขาก็ได้ในที่ที่มันเป็นส่วนตัวแล้วมันตอบสนองอารมณ์เราอะผู้หญิงก็เล่นได้ เด็กๆก็เล่นได้ เพราะว่ามันกระทัดรัดนะฮะแล้วก็กดไม่ผมเชื่อว่ากว่าจะเจ็บมือมันต้องหลายชั่วโมงมากอะไนล่อนมันก็เจ็บนะ แต่ว่ามันจะเจ็บน้อยกว่าสาย steel สายลวดนะครับ เพราะนั้นตัวนี้มากับสเปคที่โอเค solid top แล้วก็มี turquoise ประดับประดาสวยงามแตกต่างนะครับ เหมาะมากกับการที่จะเริ่มต้นมีกีตาร์ดีๆเอาไว้สำหรับทำคลิปหรือเดินทางตัวนี้แนะนำครับ